พอพออ่ะ เพราะอะไรเรามาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเพราะอะไร เอ่อ จางถึงไม่ได้ลงหลายนัดแล้วใส่เฝือกครับผม
ครับ ก็นัดที่แล้วนะครับ ผมไปดูที่พิจิตรนะครับ แต่ว่าจางเนี่ยไม่ได้ลงก็คือ จางได้เดินเดินมาดูเกมที่สนามนะครับ แต่ว่าเขาเจ็บอยู่ครับ
ครับผม ครับ
เนื่องจากนัดที่เจอเชียงใหม่ครับเขา
ครับผม
ได้เข้า อาจจะพักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนต่อไปนะครับ
ครับ ครับผมแล้วแล้วหลังหลังจากนี้เขาเขาจะได้ลงประมาณสักกี่นัดฮะที่จะได้ลงอีกครับ
อ๋อประมาณอีกสามนัดนะครับก็เฉลี่ยแล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งเตะนัดหนึ่งก็ประมาณอีกสามนัดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านทดสอบผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้จางเขาก็ดูแล้วอาการน่าจะหนักนะครับ ยังใส่เฝือกอยู่เลยครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ยังยังอยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ครับผมครับแต่ก็คือตอนนี้ยังใส่เฝือกอยู่ครับ
ครับผม
คาดว่าอีกประมาณสองสัปดาห์ครับจะลงได้
ครับผม
แต่ไงก็ขอบคุณ ผู้สื่อข่าวนะครับที่มาถ่ายรายการนี้ด้วย
ครับผม
ยังไงก็ติดตามเชียร์พวกเรานะครับพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับทีมงานพิษณุโลก เอฟ ซี ครับยังไงพบชบเจอกันใหม่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
งั้นวันนี้สวัสดีครับผม
โอ้ยเฮีย